สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พูนเสมอแทรคเตอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้กุ้งมีข่าวดีมาบอกค่ะ จากประสบการณ์ขายเครื่องตัดหญ้ามากว่า 10 ปี ได้ใกล้ชิดกับผู้ใช้งานมากว่า 10 ปี วันนี้พูนเสมอตัดสินใจแล้วค่ะ ออกแบบเครื่องตัดหญ้าที่ชื่อว่าแบรนด์ PST เป็นเครื่องตัดหญ้าที่จริงใจที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานของชาวเกษตรกรแน่นอน วันนี้กุ้งจะพาไปรีวิว เครื่องตัดหญ้าของ PST ไปดูกันเลยดีกว่านะคะ นี่เลยจ้า เป็นเครื่องตัดหญ้าของแบรนด์พูนเสมอนะคะ ชื่อว่า PST นะคะ เราสั่งผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรม ISO 9001 เป็นมาตรฐานส่งออกนะคะ ลูกค้า แล้วที่สำคัญนะคะ เป็นเครื่องตัดหญ้าที่จริงใจนะคะ จะซื้อเงินสดก็ได้ จะซื้อเงินผ่อนก็ได้เหมือนเดิมค่ะ ลูกค้า จริงใจยังไง เดี๋ยวกุ้งจะพาไปดูแต่ละจุดกันเลยนะคะ ที่จุดแรกกันเลยนะคะ ที่เราออกแบบมานะคะ นี่เลยจ้ะ ตัวน็อตนะคะน็อตนี้เป็นน็อตกันคลายนะคะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าน็อตหลุดบ่อยมากน็อตหายบ่อยมาก จัดไปเลยจ้ะน็อตกันคลาย ซึ่งราคาจะสูงกว่าน็อตธรรมดามากๆนะคะ แล้วที่สำคัญนี่เลยจ้ะสามารถปรับระดับไปเลยจ้ะ3ระดับอยากได้ตัดหญ้าระดับไหนเลือกได้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่เลยจ้ะ รอยเชื่อมเหล็ก รอยเชื่อมเหล็กนะคะ ลูกค้าเอาหนาๆไปเลยค่ะ ป้องกันหลุด เพราะว่า คือจากประสบการณ์ของเรานะคะ ลูกค้าเรารู้ว่าลูกค้าต้องการแบบไหน เพราะเราอยู่ใกล้ชิดนะคะ ใกล้ชิดกับผู้ใช้งานจริงๆ เราฟังเสียงผู้ใช้งานจริงๆนะคะ เราขายได้ปีปีหนึ่งเป็นพันตัวนะคะ ลูกค้าเราจะรู้ว่าปัญหาเครื่องตัดหญ้ามีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยจ้ะรอยเชื่อมหนานะคะ กุ้งเน้นความหนานะคะ ความหนาของรอยเชื่อมเพื่อป้องกันเหล็กมันหลุดนะคะ และหัวเกียร์ยังคงตอบโจทย์ที่เป็นหัวเกียร์ใหญ่อยู่นะคะ ลูกค้า หัวเกียร์ใหญ่ดูฐานหัวเกียร์คงทน หัวเกียร์ใหญ่เฟืองก็ใหญ่ ซีลก็ใหญ่นะคะ คือ ใช้งานทนแน่นอน ถ้าหัวเกียร์ใหญ่ เวลาเราไปใช้งานหนักๆ หัวเกียร์มันก็จะไม่ค่อยร้อนนะคะ ลูกค้า แล้วตัวยอยสลิปคลัตช์ไปพร้อมยอยสลิปคลัตช์แบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ไปพร้อมยอยสลิปคลัตช์แบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่เลยเป็นยอยสลิปคลัตช์รุ่นใหม่แล้วนะคะ แบรนด์ของเราเน้นย้ำกันเลยลูกค้าจำไว้เลยพูนเสมอแทรคเตอร์ PST เครื่องตัดหญ้ารอยเชื่อมเยอะมากๆ รอยเชื่อมเอาให้หนาเอาให้แข็งแรงกันแบบสุดๆไปเลยนะคะ ลูกค้า แล้วรุ่นนี้นะคะทุกที่กุ้งเอามาโชว์นะคะ เป็นรุ่นเมตร20ขนาดวงตัดเมตร20นะคะ ขนาดรวมขาสกีเท่าไหร่ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวกุ้งพาวัดกันแบบสดๆเลยนะคะ ขนาดรวมขาสกีเท่าไหร่ไปดูกันเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะขนาดวัดรวมขาสกีนะคะ1เมตร38นะคะ ลูกค้า1เมตร38นะคะ และที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะมาวัดความหนาโชว์แต่ละจุดไปเลยค่ะ กุ้งเอาแบบหนามากๆไปเลยนะคะ เอาให้คุ้มนะคะ ในเมื่อเราทำออกมาแล้วเป็นแบรนด์ของเราเองแล้วนะคะ กุ้งบอกเลยว่าต้องคุ้มและตอบโจทย์ ผู้ใช้แน่นอนนะคะ กุ้งจะวัดให้ดูเลยทุกจุด นี่จ้ะ 5.86 นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ เท่าไหร่ไปดูค่ะ 12.3 นะคะ วัดให้ดูไปเลยทุกจุดตรงนี้มันใช้เดียวกัน 5.8 นะคะ แล้วเรามาดูความหนาของขาสกีกันนะคะ ความหนาของขาสกีนะคะ 16 มิลกว่าค่ะลูกค้า หนาสุดๆไปเลยนะคะ ใช้ความหนาของขาสกีนะเพราะว่ามันจะถูลากไปกับพื้นแบบนี้มันจะสึกเร็วมาก และที่สำคัญความหนาของกล่องเหล็กตัวนี้ค่ะ ความหนาของกล่องเหล็กตัวนี้ที่ ชาวเกษตรกร ชาวสวนชาวไร่บอกว่าอยากได้หนาๆหน่อย นี่เลยจ้ะ อยากได้หนาๆหน่อย PST พูนเสมอจัดให้ 6.5 ค่ะ อยากได้หนาๆเอาไปเลยจ้ะ 6.5 นะจ๊ะ ฝั่งนี้ 6.5 เดี๋ยวกุ้งพาไปดูตรงนี้นะคะ นี่ เท่าไหร่เดี๋ยวพาไปวัดดูนะจ๊ะ มัน จริงๆมันเป็นเหล็กอันเดียวกันอะ 6.5 นั่นแหละลูกค้า มันเป็นเหล็กอันเดียวกัน เพราะกุ้งสั่งให้โรงงานใช้เหล็กแผ่นเดียวกัน แล้วก็มาพับนะคะ ดูได้เลย มันเป็นพับมานะคะ จะเป็นเหล็กเดียวแผ่นเดียวกันนะคะ นี่จะเป็นเหล็กแผ่นเดียวกันเลยนะคะ 6.5 กล่องหนามากๆ ราคาของรุ่นนี้นะคะ ที่ใส่กับ ขนาดวงตัดเมตร20 ขนาดวงขาสกีเมตร38นะคะ หัวเกียร์ให้ไปเลยค่ะ ใหญ่ๆแบบจุกๆ หัวเกียร์ 65 แรงนะคะ ลูกค้า หัวเกียร์ 65 แรง แล้วก็น็อตกันคลายรอยหนารอยเชื่อมหนามาก และรอยเชื่อมเยอะมากป้องกันการหลุดทุกจุดนะคะ ลูกค้า 27,000 ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง จะซื้อเงินสดก็ได้ จะซื้อเงินผ่อนก็ได้ เป็นเครื่องตัดหญ้าหางตัดหญ้าที่จริงใจกับชาวเกษตรกรทุกคนสำหรับวันนี้พร้อมสั่งซื้อแล้ว พร้อมขายแล้ว 0634539224 โทรมาได้เลยนะคะ และมีนี่เลยกุ้งลืมบอก มีการงานรับประกันด้วย 6 เดือนหรือ 500 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้า นี่เลยจ้ะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิป สวัสดีค่ะ